ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังหน้าสน.ทองหล่อนะครับซึ่งในวันนี้ครับสน.ทองหล่อสำนักงานเขตวัฒนาและภาคเอกชนที่อยู่ในเขตวัฒนานะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีงานในวันนี้ครับใช้ชื่องานว่ารวมใจภักดิ์ร่วมพลังสร้างความดีเพื่อแผ่นดินครับ สำหรับกิจกรรมของงานในวันนี้เนี่ยประกอบด้วยกิจกรรมจิตอาสาต่างๆมากมายครับเช่นมีการ ตัดแว่นสายตาให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับโดยมูลนิธิอาสาอนามัยชนบทและมีการ จัดการตัดผมให้กับพี่น้องประชาชนและน้องๆที่อยู่ในเขตวัฒนา รวมทั้งยังมีบูธต่างๆอีกมากมายเลยครับเดี๋ยวเราติดตามกันไปครับว่างานในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
จิตอาสาถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าวันทยา มือลง
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็ยืนอยู่กับท่านผู้อำนวยการเขตวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านผอ.ครับวันนี้ผมอยากจะทราบว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางสำนักงานเขตวัฒนาและร่วมกับสน.ทองหล่อมีความยินดีปลาบปลื้มที่จะได้ ทดแทนบุญคุณแผ่นดินและเฉลิมฉลองวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะเราจัดทำความดีด้วยหัวใจโดยปรับภูมิทัศน์ของพื้นที่ทองหล่อทั้งซอยค่ะเพื่อให้ความสวยงามมีความสดชื่นในพื้นที่ทองหล่อค่ะ
ครับและเพื่อแสดงความจงรักภักดีของเขตวัฒนาและสน.ทองหล่อและภาคเอกชนที่อยู่ในเขตวัฒนานะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศในงานนะครับว่าวันนี้ในบรรยากาศของงานในวันนี้มีอะไรบ้างครับ ครับและทุกงานที่เป็นงานจิตอาสานะครับเราก็จะได้พบกับทางมูลนิธิอาสาอนามัยชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับสำหรับ
สวัสดีค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้ที่ได้เข้ามาร่วมงานนั้นเป็นมหามงคลมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกยินดีมากนะคะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็ได้มาช่วยแจกแว่นสายตายาวให้กับผู้สูงอายุในชุมชนทองหล่อค่ะ
ครับและนี่ก็คือ อีกหนึ่งเสียงหนึ่งแกนหลักที่เป็นกำลังสำคัญของการจัดงานในวันนี้นะครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาฟังความรู้สึกของพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับที่วันนี้ได้มาใช้บริการตัดแว่นสายตานะครับพี่ครับวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
มีความรู้สึกว่าภูมิใจและดีใจมากครับที่มาแจก แว่นสายตานะครับ เพราะว่า พวกประชาชนทุกคนบางคนก็ตังค์จะซื้อมันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผมก็ภูมิใจมากครับ เยี่ยมมากครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่ ได้เข้ามารับแว่นสายตาในวันนี้พี่ครับวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อ๋อมีความดีใจมากค่ะ ที่พระองค์ท่านได้เห็น ความ ลำบากของประชาชนที่มองไม่เห็นมองไม่ชัด คือสายตายาวใช้แว่นประจำวันอยู่ทุกวันตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าต้องใช้ทำงานป้าเย็บตัดเสื้อผ้าค่ะ อยู่กับบ้าน ต้องใช้แว่นสายตาตลอดเวลาค่ะ
ครับและนี่ก็เป็นหนึ่งเสียงที่วันนี้มีความรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและที่อยู่ข้างๆผมนะครับก็คือหนึ่งในแกนนำที่สำคัญอีกหนึ่งท่านนะครับที่มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสำคัญในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับคุณแหม่มครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณแหม่มครับความรู้สึกลึกๆเลยนะครับที่เป็นแกนนำสำคัญเลยที่ได้เข้ามาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มีความรู้สึกภูมิใจและปลื้มใจนะคะที่วันนี้ได้จัดกิจกรรมดีๆนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะคะในวันที่ 28 กรกฎาคมที่จะถึงนี้กับชื่องานของเรานะคะรวมใจภักดิ์รวมพลังสร้างความดีเพื่อแผ่นดินตรงนี้ค่ะเราได้สร้างความดีจริงๆเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราได้จัดกิจกรรมดีๆหลายๆกิจกรรมนะคะคุณดอนเช่นกิจกรรมเรื่องของการตัดแว่นสายตานะคะตัดผมฟรีให้เด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่แล้วก็มีเรื่องของกิจกรรมที่ฉีดวัคซีนให้กับหมาแมวรวมทั้งแจกปุ๋ยให้กับชุมชนต่างๆในเขตพัฒนานะคะมีความสุขดีใจที่เราได้สร้างสิ่งดีๆแล้วก็เป็นการอิ่มบุญปันน้ำใจซึ่งกันและกันในวันนี้ค่ะ
ครับและนี่ก็คือหนึ่งในแกนนำที่สำคัญของการจัดงานในวันนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นจุดไฮไลท์ของงานในวันนี้เลยก็คือในเรื่องของการทำบัตรให้พี่น้องประชาชนเคลื่อนที่นะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เทิดพระเกียรติให้ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ โดยเราใช้ทำบัตรเคลื่อนที่โดยใช้รถค่ะวันนี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราเคยเห็นแต่การทำบัตรในสำนักงานเขตวันนี้มาทำนอกสถานที่จะเป็นอย่างไรนั้นตามผอ.เขตขึ้นไปที่รถเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญขึ้นมาทำบัตรบนรถเลยนะคะ วันนี้เราให้บริการฟรีนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับและที่อยู่กับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็เป็นผู้ที่มาทำบัตรประชาชนนอกสถานที่ที่วันนี้สำนักงานเขตวัฒนาจัดขึ้นมาให้กับพี่น้องประชาชนที่ มีภูมิลำเนาอยู่แถวนี้นะครับ คุณลุงครับวันนี้มาทำบัตรประชาชนนอกสถานที่สะดวกสบายและก็มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ดีครับผมว่า ช่วยเหลือได้เยอะเลยครับ จัดดีมากครับ
ครับแล้วคุณลุงบ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมอยู่หลังสน.นี่แหละครับ
อ๋อเดินทางมาลำบากไหมครับเพราะว่าเห็นขาคุณลุงต้องใช้ไม้เท้าด้วย
ครับผมเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับมันก็ลำบากอยู่แต่ถ้ามาอย่างนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
ครับและนี่ก็เป็นความสะดวกสบายที่ทางสำนักงานเขตวัฒนาเนี่ยให้บริการกับพี่น้องประชาชนนอกสถานที่นะครับสวัสดีค่ะน้องวันนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
รับบัตรครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองเป็น
นางสาวค่ะ
โอ้วันนี้น้องเป็นนางสาวแล้วนะครับครั้งแรกเป็นเด็กหญิงวันนี้เป็นนางสาวแล้วคุณยายครับ ดีใจไหมวันนี้ที่ สำนักงานเขตก็มาบริการถึงสถานที่เลย
ดีใจค่ะสะดวกสบายดีค่ะมันอยู่ใกล้บ้าน
เก่ง เก่งเก่ง
ก็เลยพามา
ครับแล้ววันนี้ก็คือการบริการอันอบอุ่นและดีของสำนักงานเขตวัฒนานะครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือผู้ที่นำเอาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมาซ่อมในงานนี้วันนี้มีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
เป็นการบริการประชาชนที่ดีมากเลยครับ มันช่วยประหยัดรายจ่ายของประชาชนที่ต้องการเอาไปซ่อมนะครับ
วันนี้นำเอาอะไรมาซ่อมครับ
เอาพัดลมครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะทิ้งแล้วครับ แต่ทีนี้พี่เขาซ่อมได้แล้วครับ ไม่ทิ้งแล้วครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่วันนี้ได้มาใช้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่งานในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับและที่ยืนอยู่กับผมนะครับก็คือ วงดนตรีที่วันนี้ได้เข้ามาเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ในงานนี้นะครับพี่เต่าครับวันนี้ความรู้สึกเลยมาเล่นดนตรีเพลงพระราชนิพนธ์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม ภูมิใจมากครับ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ยินดีมากเลยที่ได้ เห็นงานการจัดงานเนี่ยจัดกันได้อย่าง สมเกียรติเลยครับ
พิจ ดูสิ่งใด ก็แล้ววิไล แจ่มใสครัน อัน ความรักมักจะพา ใจ ฝัน เมื่อรักนั้น สุขสม จิตปอง